กระเป๋านั่งเล่นดิสนีย์ กระเป๋านั่งเล่นดิสนีย์ ใช้ All Member 11,900 แต้ม บวกเงิน 1 บาท แลกที่ร้าน 7-Eleven นี่แลกไป เมื่อวันที่9 สิงหา 63 ได้ของมาวันนี้ วันที่ 2 กันยา 2 กันยา ได้ของวันที่ 2 กันยา 63 เกือบเดือนหนึ่งเลยอะ ตอนแรกมีแต้ม 33,735 แต้ม แลก2อย่าง แลก2อย่าง กระเป๋านั่งเล่นกับตะกร้าปิกนิกพับได้2อย่าง 2อย่างใช้ 32,800 แต้ม สแกนหน้าจอเนี้ย สแกนเสร็จมันก็หักแต้มไปอะแลกอะแล้วก็เหลือ 935 แต้ม เดี๋ยวมารูดซิปดู อันนี้เป็นกระเป๋าใส่ของได้ รูดซิปออก กางเล่น กางเสร็จก็ปูเสร็จก็เอาไปนั่งเล่นโอเคดีอะ โอเค ถูกใจดี แล้วเหลืออีกอย่างหนึ่งได้วันที่ 15ตะกร้าปิกนิกพับได้วันที่ 15อันนี้กระเป๋านั่งเล่น โอเคดี